绝不能就此放走了比比东。
แต่ในตอนนี้มีเสียงตะโกนดังขึ้น เจ้ากล้าเหรอลมแรงปะทะเข้ามาที่ร่างของถังซานจากด้านข้าง ความผันผวนของพลังรุนแรงทำให้ขนของถังซานลุกชัน นั่นเป็นการโจมตีที่อันตรายมากพอที่จะคุกคามชีวิตของเขา เมื่ออันตรายถึงชีวิตมาถึงถังซานไม่อาจให้ความสนใจกับการสังหารพรหมยุทธ์พิชิตมารเขาหมุนตัวลำแสงเทพสมุทรหลั่งไหลไปสู่ตีศูนย์ในทันที เกิดวงรัศมีแสงสีทองขวางอยู่ตรงหน้าถังซานแต่ที่ทำให้ถังซานตกใจก็คือวงรัศมีแสงของวายุไร้ขอบเขตแตกสลายในพริบตาร่างของเขากระเด็นกลับไปด้วยอิทธิพลของพลังมหาศาลนั้นกากเลือดออกมาอีกครั้งตอนนี้ถังซานเริ่มตระหนักแล้วว่าสภาวะของเขาทรุดลงแค่ไหนพลังวิญญาณและพลังจิตของเขาเหลือน้อยกว่า 30% แล้วชายชราผู้สวมเสื้อคลุมสีทองปักด้วยเส้นไหมสีเงินแบบเดียวกันมาถึงด้านบนกำแพงเมืองแล้วนั่นคือปุโรหิตที่สั่งให้ปีปีตงและหูเลี่ยหน้าลงจากกำแพงเมืองไปก่อนหน้านี้ดวงตาของเขาเปล่งประกายแสงสีทองร่างของเขาปกคลุมด้วยเกล็ดสีทองการโจมตีก่อนหน้านี้มาจากฝ่ามือของเขาวาดออกมาเป็นกรงเล็บด้านหลังของเขามีหางขนาดยักษ์ซึ่งปกคลุมด้วยเกล็ดและหนามแหลมนี่คือวิญญาณยุทธราชาจระเข้ทองซึ่งเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธชั้นยอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังวิญญาณที่ปุโรหิตคนนี้ปลดปล่อยออกมาทำให้ถังซานยิ่งตกใจมากขึ้นจากการคาดการณ์อย่างน้อยพลังวิญญาณของพรหมยุทธจระเข้ทองน่าจะถึงระดับ 98 การประเมินของถังซานนั้นถูกต้องปุโรหิตแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นถึงผู้อาวุโสในหอผู้อาวุโสแข็งแกร่งเป็นอันดับ2รองจากเชียนเต้าหลิวพรหมยุทธจระเข้ทองปีนี้เขามีอายุมากกว่า150 ปีแล้ววัยวุฒิมากกว่าเชียนเต้าหลิวด้วยซ้ำความแข็งแกร่งของเขาก็ขึ้นถึงระดับ 98 ที่น่าเกรงกลัวพรหมยุทธจระเข้ทองส่งเสียงเยือกเย็นเท้าซ้ายของเขาก้าวไปข้างหน้าทันทีหมุนตัวหางขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังก็กวาดออกไปโดยทิ้งเงาสีทองไว้พุ่งตรงไปยังถังซานในเวลาเดียวกันมือทั้งสองข้างของเขาดันไปข้างหลังแสงสีทองรุนแรงปะทุขึ้นราวกับกำแพงปิดกั้นครั้งนี้ถังซานรู้สึกเหนื่อยล้ารากฐานของจักรวรรดิวิญญาณยุทธลึกเกินไปจริงๆจึงมีผู้แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของพรหมยุทธจระเข้ทองถังซานทำได้เพียงฝืนยกตีศูนย์เทพสมุทรของเขาขึ้นมาโดยพยายามอย่างเต็มที่ใส่แสงเทพสมุทรลงไปเพื่อต้านทานด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวถังซานถูกฟาดกระเด็นออกไปกระแทกเข้ากับขอบกำแพงเมืองด้านหลังอย่างแรงขอบกำแพงเมืองแตกเป็นเสี่ยงๆการมองเห็นของถังซานมืดลงกากเลือดและหมดสติไปอะไรนะพรหมยุทธจระเข้ทองเห็นว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่สามารถสังหารถังซานได้เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในสถานการณ์เช่นนี้เขายังไม่สามารถสังหารถังซานได้พรหมยุทธจระเข้ทองกล่าวขึ้นพรสวรรค์ของชายหนุ่มคนนี้น่าทึ่งจริงๆไม่น่าแปลกใจที่ปีปีตงเชียนฉิน พิชิตมารต่างก็พ่ายแพ้ให้กับเจ้าหนุ่มนี่จะปล่อยให้เขาอยู่บนโลกนี้ต่อไปไม่ได้เด็ดขาดแววตาของพรหมยุทธ์จระเข้ทองฉาบด้วยกลิ่นอายแห่งการสังหารเงาอวตารจระเข้ขนาดมหึมาปรากฏขึ้นด้านหลังเขาวงแหวนวิญญาณวงที่6บนร่างของเขาเปล่งประกายขึ้นในพริบตาเงาอวตารขนาดมหึมานั้นกลายเป็นร่างทึบพุ่งตรงไปยังถังซานพร้อมกับเสียงคำรามพรหมยุทธ์จระเข้ทองหมุนตัวหางยาวสะบัดออกไปทำให้ฝั่งจักรวรรดิเทียนโตทั้งหมดที่พยายามช่วยถังซานถอยออกไปพลังวิญญาณระดับ 98 แข็งแกร่งเกินไปจริงๆแม้แต่พรหมยุทธ์กระบี่เฉินชินซึ่งพลังวิญญาณอ่อนล้าอย่างมากก็ไม่สามารถต้านทานพรหมยุทธ์จระเข้ทองได้ครั้งนี้แม้แต่ถังซานเองก็รู้สึกว่าเขาจะไม่สามารถหลบหนีได้ในเวลาช่วงวิกฤตทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นใครกล้าทำร้ายลูกชายของข้าแสงสีดำขนาดมหึมาอย่างไม่มีใครเทียบได้ราวกับดวงอาทิตย์ที่มืดมิดพุ่งขึ้นไปในอากาศจากด้านล่างของป้อมเจียหลิงพลังงานรุนแรงอย่างหาที่เปรียบมิได้ปะทะเข้ากับร่างอวตารจระเข้สีทองตัวนั้นเสียงระเบิดรุนแรงแสงสีดำควบแน่นโดยไม่กระจายออกไปหัวของจระเข้สีทองตัวนั้นแต่กระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกลายเป็นสีทองนับไม่ถ้วนแต่กลับไม่มีชิ้นส่วนใดสัมผัสถูกร่างของถังซานแม้พรหมยุทธ์จระเข้ทองจะใช้พละกำลังของเขาอย่างมากในการสกัดกั้นของจักรวรรดิเทียนโตแต่ทักษะจระเข้ทองนั้นเป็นถึงทักษะวิญญาณที่6ของเขาด้วยพลังวิญญาณระดับ 98 ซึ่งแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนแต่มันกลับถูกทำลายลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวปุโรหิตอันดับ2หน้าถอดสีมุ่งความสนใจไปที่บุคคลผู้มาถึงผู้ที่เพิ่งมาถึงสวมเสื้อผ้าธรรมดาร่างกายกำยำผมสั้นเหมือนเข็มแท่งเล็กๆแสงสีทองในดวงตาที่ทรงพลังราวกับเทพอสูรโบราณร่างกายของเขาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อมือขวาของเขาถือค้อนยักษ์สีดำขนาดมหึมาที่ไม่มีใครเทียบได้ผู้ที่มาถึงไม่ใช่ใครอื่นนี่คือผู้ที่เคยเป็นราชชินนามพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุดพ่อของถังซานผู้มีชื่อเสียงที่สุดของสำนักฮ่าวเทียนถังห้าวแม้ว่าจะมีเพียงเขาคนเดียวที่ขวางหน้าถังซานแต่เขายืนอยู่ที่นั่นก็เหมือนภูเขาสูงตระหง่าถังซานได้รับการปกป้องอยู่ด้านหลังรู้สึกปลอดภัยอย่างไม่เคยมีมาก่อนความรู้สึกปลอดภัยจากการปกป้องจากพ่อของเขาทำให้ถังซานไม่สามารถกั้นเสียงตะโกนของเขาได้ท่านพ่อถังห้าวดูเหมือนจะกลับสู่ความดุดันเช่นเดิมใบหน้าของเขาเหมือนเหล็กที่แกะสลักด้วยมีดและสิ่วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาที่นี่ยกเป็นหน้าที่ข้าแล้วพวกเจ้าถอยไปก่อนพี่ใหญ่ด้านในกำแพงยกให้ท่านแล้วได้เสียงของพรหมยุทธ์เซี่ยวเทียนถังเซี่ยวก็ดังขึ้นเช่นกันทันใดนั้นร่างของถังเซี่ยวก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของถังซานมาพร้อมกับชายที่แข็งแกร่งกว่า100คนที่ถือค้อนห้าวเทียนพวกเขาทะยานข้ามผ่านกำแพงเมืองตรงเข้าสู่ป้อมเจียหลิงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาวิกฤตนี้ในที่สุดการเสริมกำลังของสำนักห้าวเทียนก็มาถึงแล้วและยิ่งกว่านั้นนำโดยพี่น้องถังเซี่ยวและถังห้าวตอนนี้เสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งด้านล่างกำแพงป้อมเจียหลิงซากศพทหารจำนวนนับไม่ถ้วนถูกแรงระเบิดออกมาจากประตูเมืองไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเทียนโตคนล่าสุดเสี่ยวเปิงหรือจอมพลเกอหลงล้วนมีสีหน้าเปลี่ยนไป สถานการณ์ตรงหน้าพวกเขาสามารถอธิบายได้ด้วยสิ่งเดียว นั่นคือกองทัพเทียนโตที่ถูกส่งเข้าไปในป้อมเจียหลิงนั้น ถูกกวาดล้างหมดแล้ว ในใจของเสี่ยวเปิงเต็มไปด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เขาเสียใจที่ไม่ฟังอาจารย์ใหญ่และไม่ล่าถอยในทันที ด้านบนกำแพงเมืองถังห้าวใช้ค้อนห้าวเทียนที่ขวางอยู่ด้านหน้าเขาค่อยๆชี้ไปที่พรหมยุทธ์จระเข้ทองที่ยืนอยู่ด้านหน้าถังห้าวกล่าวขึ้น เจ้าใช่ไหมที่เป็นคนทำร้ายลูกชายของข้าพรหมยุทธ์จระเข้ทองตอบกลับถ้าใช่ข้าแล้วจะทำไมสำนักห้าวเทียนสำนักห้าวเทียนตัวดี ไม่คิดว่าเจ้าพวกเต่าหดหัวในกระดองจะมีวันโผล่หัวออกมาได้ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้าพูดกับข้าเช่นนี้ แม้ว่าถังเฉินจะอยู่ที่นี่ เขายังต้องเคารพข้าในฐานะผู้อาวุโส แจ้งชื่อออกมาข้าจะไม่ฆ่าผู้ไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ในแง่ของความอาวุโสพรหมยุทธ์จระเข้ทองเป็นรุ่นที่อยู่เหนือรุ่นของเชียนเต้าหลิวและถังเฉินตอนนี้ยังเป็นผู้อาวุโสสูงที่สุดในจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้แต่เชียนเต้าหลิวยังต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพถูกถังห้าวใช้ค้อนห้าวเทียนชี้มาที่ปลายจมูกและด่าเขาอยู่เช่นนี้ หัวใจของเขาก็ลุกเป็นไฟด้วยความโกรธถังห้าวได้ยินเช่นนั้น จึงกล่าวออกมาอย่างเยือกเย็น หากมีปณิธานก็ไร้ซึ่งความอาวุโส หากไร้ซึ่งปณิธาน แม้จะอยู่100 ปีก็เปล่าประโยชน์ เจ้าไม่คู่ควรที่จะเอ่ยนามปู่ของข้าเชียนเต้าหลิวอยู่ไหน เรียกเขาไสหัวออกมาสู้ เจ้ายังไม่ไหว ดวงตาของพรหมยุทธ์จระเข้ทองเปล่งประกายด้วยความโกรธพรหมยุทธ์จระเข้ทองกล่าวขึ้น ดีดีข้าอยากจะเห็นนัก เบื้องหลังความอวดดีของเจ้าจะมีความสามารถสักแค่ไหน ชายชราอย่างข้าไม่ได้ออกจากหอผู้อาวุโสมา50 ปีแล้ว วันนี้ข้าอยากจะเห็นนัก เด็กเมื่อวานซืนอย่างเจ้าจะมีความสามารถสักแค่ไหน แสงสีทองส่องประกายก็ปะทุออกมาจากร่างของพรหมยุทธ์จระเข้ทอง เกล็ดบนร่างของเขาแต่ละเกล็ดตั้งขึ้น ผมสีขาวของเขาเปลี่ยนเป็นชั้นหนังกำพร้าห่อหุ้มกะโหลกศีรษะไว้ภายใน เขาโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยราวกับจระเข้ยักษ์วงแหวนวิญญาณ9วงบนร่างของเขาส่องประกาย ไม่คิดว่าวงแหวนวิญญาณวงสุดท้ายจะเป็นสีแดง เช่นเดียวกับวงแหวนวิญญาณบนร่างของถังห้าวอย่างไรอย่างนั้น ถังห้าวหัวเราะเสียงดัง ถังห้าวกล่าวขึ้น เข้ามาเลยข้าจะให้เจ้าได้เรียนรู้ในตอนนี้ แบบไหนที่เรียกว่าอยู่มา100 ปีอย่างไร้ประโยชน์เสี่ยวซานเจ้าดูให้ชัดๆนี่จึงจะเรียกว่าอานุภาพค้อนห้าวเทียนแห่งสำนักห้าวเทียนที่แท้จริง ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็นและลาก่อน เจอกัน EP หน้าครับ